สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันดีนะ เป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็เราอยู่ที่ร้าน eleven เอ เอ็ม Cafe and Space นะคะ ทำการเฉลิมฉลองร้านด้วย
นะจ๊ะ เฮ้ย
It's Friday night and you are beautiful.
ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็คือเมย์แบบว่าเริ่มว่างๆบ้างแล้วนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูเมนูในร้านด้วย อันนี้คือเรามาร้านเช้ามากเลยนะทุกคนเช้าผิดปกติ สิบโมงสี่สิบ ทุกคนก็คือในยามเช้านะคะ คือน้องๆจะมาที่ร้านประมาณ สิบโมงนะคะ แล้วก็
จะเริ่มแบบเตรียมของค่ะ เอาเค้กลงตู้นะคะ แล้วก็เตรียมพวกแบบน้ำต่างๆ
อยากให้อัปเดตความเป็นไปของหน้าร้านก็คือมีรังนกมาสร้างรังแล้วหนึ่ง หน้าร้านมีน้องหมามาหนึ่ง นี่ดอกเดซี่เฟื่องฟูมากทุกคนตอนแรกอ่ะน้องมาแบบหลอมแหลมอ่ะขอใช้คำว่าหลอมแหลมแล้วน้องก็แบบน้อยมาก คือตอนนี้น้องขยับขยายสายพันธุ์แล้ว แล้วก็สดชื่นมาก แล้วก็ตรงนี้เออ <laughs> นิดนึงอ่ะตอนนี้จำไม่ได้แล้วว่าปลูกต้นอะไรบ้าง เพราะว่า
เกิดแบบอีลุงตุงนังกันไปหมดแล้วก็
ไม่ไม่ไม่ค่อยกล้าเอ่อเข้าไปย่างกรายตรงนี้เท่าไหร่ คือตอนนี้เรากำลังแบบเข้าสู่หน้าหนาวไม่ว่าจะหาโต๊ะนั่งกลางสวนแบบสไตล์อังกฤษอะมามาตั้งแถวนี้ให้ทุกคนได้แบบเดินเล่นถ่ายรูปกัน คือจริงๆอะเนื่องจากว่าเป็นวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ใช่ไหมคะ ก็คือเมย์ทำการเฉลิมฉลองร้านด้วยการเข้าครัวทำเค้กเพิ่มเองอีก ก็คือเป็นบานอฟฟี่กับทีรามิสุที่แบบว่าทำช่วงแบบวันสองวันมานี้ แล้วก็แบบทุกคนคือขายดีมาก แล้วก็หมดเร็วก็คืออะไรทำน้อยทำไม่ทัน แล้วก็นอกจากนั้นอะไรกินเองไปอีกครึ่ง แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเมย์พามาชิมเครื่องดื่มที่ร้านไหมเพราะว่าเหมือน
คือตั้งแต่เปิดร้านมายังไม่มีโอกาสได้อธิบายเรื่องราวแบบของเครื่องดื่มในร้านเลย
แต่ก็จริงๆจะบอกว่าเครื่องดื่มอ่ะมีแบบเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ ก็มีไอเดียเมนูอ่ะขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ feedback ลูกค้าอยากทานอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาพัฒนาต่อยอดกันค่ะอย่างวันนี้จริงๆต้องทำทำเมนูเครื่องดื่มของโฮจิชะมีเมนูตามพวกเทศกาลต่างๆเลยเดี๋ยวเมย์พาไปดูเมนูดีกว่า คือจะบอกว่าอันเนี้ยเป็นเครื่องดื่มที่แบบว่าเราได้คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มขายดีด้วยของที่ร้าน แล้วก็นี่เป็นเครื่องดื่มเมนูตัวอักษรปกติ แต่ว่าเนี่ยถ่ายเองหมดเลยนะ ดูเหมือนแบบว่า
จ้างเหมือนว่าจ้างวะมีการว่าจ้างเกิดขึ้นปะ
เนี่ยเราถ่ายกันเองคือแบบถ่ายกันอยู่สองสามคนบอกแล้วทำเองทุกขั้นตอน เมนูนี้ใครทำเอ่ย ดิฉัน <laughs> อีกแล้วเป็นทุกอย่าง ช่วยก็ทำเมนูนะคะ แล้วก็จัด layout อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีนี่ไงทำเมนู part ภาษาไทยนะคะ แล้วก็คือนี่เป็นเมนูเขาเรียกว่า main หลัก basic ของที่ร้านเนาะที่มีไว้อยู่แล้วตลอดนะคะ แต่ก็จะมีแบบเมนูเขาเรียกว่าอะไรเมนูตามช่วงเทศกาลอย่างช่วงแบบเดือนตุลาที่ผ่านมา ก็มีเมนูฮาโลวีนนะคะ ก็คืออันนี้เป็นโฮจิชะเอสเปรสโซ่ใช่ป่ะกับนมของเอ่อทางร้านมีนมพิเศษใช่ไหมคะเป็นนม special ของที่ร้าน แล้วก็อันนี้เป็นสตรอเบอรี่บัตคือแบบ
ลูกค้าถามหาสตรอเบอรี่ปั่นเยอะมากทุกคนแล้วเมย์ก็เลยแบบ
ก็ลองหาทำแล้วก็อร่อยอันนี้เหมือนแบบกินไอศครีมสตรอเบอรี่ปั่นเลยอันนี้อร่อยมาก ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยจะเอาไปขายต่อถึงช่วงคริสต์มาสที่จะมาถึงด้วยเพราะว่าอร่อย
อยากกินเองด้วยอยากอยากเอาไว้กินเองเรื่อยๆด้วย
อ๋อทุกเช้าอ่ะน้องๆเขาต้องคอยชิมแบบกาแฟ เพราะว่ากาแฟแบบเขาเรียกว่าอะไรกาแฟแต่ละวันมีความ sensitive
วันนี้กาแฟแบบความชื้นเท่าไหร่อากาศเป็นยังไงต้องปรับเมล็ดยังไง
เราต้องให้น้องที่ร้านชิมกาแฟเรื่อยแล้วเมย์ก็ได้ชิมด้วย ทุกคนจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่กินกาแฟดูดีปะดูโตยังดูเป็นผู้ใหญ่ยังอะเดี๋ยวนี้พี่กินกาแฟทุกวันรู้ปะลาเต้แต่เป็นกาแฟนมนะ แต่ว่าถ้าอร่อยของที่ร้านจะเป็น eleven เอ เอ็ม Black ที่เป็นเมนู special ของที่ร้านจ้า
When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better.
โชว์ทีรามิสุที่ทำคือเนี้ยเมย์ทำเป็นเหมือนแบบ caramelize อะคือกล้วยอะเอาไปทำมีคาราเมลอะเห็นมาก เป็นแบบ caramelize นะคะ
ไม่แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ
เสร็จแล้ว ก็คือต่างกันที่ที่แพ็กเกจเลย ก็บานอฟฟี่เป็นกลมๆไงเลยใช้แบบถาดกลมเหลืองๆที่เป็นกระดาษอย่างนี้น่ารัก
เอาแล้วแบบยาวอ่ะ
แบบยาวเป็นทีรามิสุครับ
อ๋ออ๋อ
อุ้ยจะบอกว่าทีรามิสุเราใช้ไอเนี่ย cold brew ของที่ร้านที่ร้านมีกาแฟ cold brew ด้วยน้องรู้จักกาแฟ cold brew ปะ
ไม่รู้จัก
<laughs> ต้องไม่รู้จักเลยเหรอ
ทำไมไม่รู้จัก
กาแฟ cold brew ก็คือกาแฟสกัดเย็น ก็คือสกัดกาแฟด้วยการใช้ความเย็นนั่นเองค่ะ ก็เลยจะได้กาแฟที่มีรสชาติที่ไม่ขม แล้วก็เข้มแล้วก็มีความหวานมากขึ้น นี่นะคะทีรามิสุเป็น
สีมินมินอะเป็นแบบยาวๆมินมินน่ารักมากอันนี้
In my bones. There was something going on, that shade of doubt hanging around that old. 'Cause darling, there is nothing right.
เปิดแล้วค่ะ แล้วก็มีลูกค้าเขาไปสั่งแล้วเพราะมีลูกค้ามานั่งรอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดนะทุกคน เดี๋ยวเราไปทำหลังครัวไปทำบานอฟฟี่กันต่อค่ะ ก่อนแวะไปทำขนมนะทุกคน กาแฟเมกาโน่นะคะ ชิมทุกเช้าแต่ว่า นี่น้องๆเขาชิมไปแล้วบ้างแล้วเหลือเท่านี้ กาแฟวันนี้หอมมาก จะเล่าเรื่องกาแฟคือจากคลิปก่อนๆนะเมย์เคยบอกว่าปกติเมย์เป็นคนไม่กินกาแฟเออก็พอจะทำร้านมันก็กินกาแฟมากขึ้น อาศัยการแบบคุยกับคนที่เขากินกาแฟเยอะๆว่าแบบ
ชอบแบบไหนเวลาไปกินมาเป็นยังไงอย่างนี้คือเป็นยังไง
เหมือน research อะสุดท้ายมาคือได้เป็นเมล็ดของที่ร้านอะคือที่ร้านอะใช้เป็นเมล็ดที่เป็นแบบ house blend นะคือเหมือนแบบ blend ขึ้นมาเฉพาะของที่ร้านเลยนะ
เป็นเมล็ดเอธิโอเปียบราซิลแล้วก็ดอยช้างนะคะมีของไทยผสมด้วยคือ
รสชาติอะมันจะออกไปในทางแบบ choco คาราเมล nutty แล้วก็เป็นเบอร์รี่ตอนปลายแบบ
ตอนไปเป็นเบอร์รี่แบบ after taste อะ
Sometimes I'm all about the easy way.
Sometimes I go for the
มาอยู่ในครัวแล้วนะคะทุกคนก็คือว่าหน้าร้านเรียบร้อยเสร็จแล้วใช่ปะก็มีมาทำเอ่อขนมหลังครัวใครที่มาแล้วไม่ซื้อคือให้รู้ไว้ว่าน่าจะอยู่ในหลังครัวนะคะ
ทำไมถึงเลือกทำบานอฟฟี่อ่ะ
คือเหมือนพอมาทำที่ร้านอ่ะก็คือมีน้องช่วยก็ง่ายขึ้นแล้วก็แบบที่ร้านเขาเรียกว่าอะไรอย่างพวกคาราเมลคาราเมลอะไรอย่างเงี้ยก็มีคาราเมลของที่ร้านอยู่แล้ว
คือเหมือนใช้วัตถุดิบที่ร้านอะมาเป็นแบบหนึ่งในส่วนประกอบของขนมอะไรอย่างเงี้ยอย่างเทรามิสุอะคือเหมือนเมย์ใช้ cold brew ผสมกับช็อกโกแลตที่ร้านอะเอามาใช้ทำตัวขนมของเทรามิสุคนที่ไม่ได้กินกาแฟนี่ก็คือทานได้เพราะว่าคาเฟอีนมันต่ำนะจ๊ะน้องในร้านกำลังทำ berry bowl นะคะเดี๋ยวจะเสียงดังเพราะเดี๋ยวต้องปั่นปั่นตัวเบอร์รี่ที่เป็นแบบแช่แข็งคือเหมือนเราใช้ปั่นไม่ใช้น้ำแข็งเลยอะเพราะงั้นก็เลยมันจะเสียงดังหน่อย
Honey bunny, why are you walking away? Baby, lost your tongue somewhere, don't know what to say. Stop and run around, oh, you act like a kid. I am not your mama, just admit what you did. I gotta know.
ทุกคนจะเล่าว่ากิจกรรมที่เมย์ชอบที่สุดก็คือ
ไม่พี่ชอบทำอะไรที่สุดในในครัวให้ทาย
บีบวัฟเฟิล
เห็นไหมแต่จะเล่าให้ฟังว่าเมย์ชอบบีบวาฟเฟิลที่สุดเลยในครัว
เวลาอยู่ข้างล่างแล้วได้ยินว่ามีออเดอร์วาฟเฟิลอ่ะเมย์ก็จะวิ่งมาทำหลังครัวเลย
ถ้าน้องๆอยู่ในร้านแล้วรู้ว่าเมย์อยู่แถวๆนี้แล้วมีออเดอร์วาฟเฟิลก็จะมาถามเมย์ว่าพี่เมย์อยากบีบวาฟเฟิลไหม
กล้วยมันมีผลไหมพี่เมย์กับบานอฟฟี่อ่ะแบบ
ใช้ก็ใช้กล้วยหอมมันก็หอมเหมือนกันหมดนั่นแหละแค่ถ้ามันสุกมากๆมันก็จะหอมมากหวานมาก
เพราะว่าเพราะว่ากินเป็นมันเป็นกล้วยสดอ่ะไม่ได้ผ่านกรรมวิธีอะไรมันก็จะเป็นกล้วยที่เป็นกล้วยอยู่แต่มันจะหอมคาราเมลขึ้นอยู่แล้วไงเขาเรียกว่าเป็น
เออ get อยู่
เหมือนคาราเมล signature ของที่ร้านอะเอามาใช้ทำในบานอฟฟี่ด้วยจะบอกว่าบานอฟฟี่มีเป็นช่วงๆนะมีเป็นช่วงๆที่เมย์ว่างทำบางทีก็แบบทำไม่ทันอะไรอย่างงี้ไงแล้วแต่กล้วยด้วยว่าได้กล้วยมาหรือเปล่า
We were so young, maybe twenty something. We were living in a fantasy.
นี่นะคะเป็นกล้วยที่เอามา caramelize นะคะแล้วก็เอามา burn นะคะ
Of my heart. Ooh, half of my heart. Oh.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นบานอฟฟี่ caramelized pie นะคะนี่พร้อมเสิร์ฟแต่อันนี้ไม่รู้ว่าจะถึงลูกค้าหรือเปล่าเพราะว่าหิวแล้วอาจจะกินเองไปฮะเดี๋ยวขอทำที่เหลือต่อทุกคนก็คือตอนนี้เมย์แบบว่าบ่ายสองแล้วตั้งแต่เช้าถึงบ่ายสองอ่ะเพิ่งทำเค้กเสร็จนะคะแล้วก็ปวดหัวนิดนึงแบบว่ามีอาการมึนๆเพราะว่ายังไม่
ไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่เช้าก็เลยเดี๋ยวมานั่งกินเค้ก
แต่ว่าตอนนี้ก็คือคนมีประมาณนึงอ่ะแบบมีลูกค้าเยอะจำนวนนึงก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งรอตอนนี้มีการไปช่วงชิงบานอฟฟี่จากในครัวที่ทำไว้นะคะมีน้ำแข็งเสิร์ฟมาด้วยนะคะนี่เพื่อแบบอยากกินแบบสดชื่นขึ้นก็คือจริงๆโคบูจะเสิร์ฟมาเป็นแบบเป็นเซตอย่างนี้ตุ๊ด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 เผื่อกินที่ร้านนะคะหรือว่าซื้อ take away ก็ได้
อืม
รสชาติที่ที่ทำมาเนี่ยก็คือจะเป็นแบบคาราเมลถั่วแล้วค่อยเป็นแบบเบอร์รี่ตอนปลายอันนี้ต้องกินทันทีอันนี้เป็นเมนู signature ของที่ร้านนะจ๊ะเป็น eleven เอ เอ็ม Black นะทุกคนก็คือก็คือเสียงเพลงดังมากเลยก็คืออันนี้ต้องยกดื่มเลยเป็นนมเสิร์ฟเย็นของที่ร้านใช่ไหมเป็นนมพิเศษของทางร้านเสิร์ฟเย็นกับเอสเปรสโซ่ช็อตด้านบนราดด้านบน
คือเวลากินมันจะเป็นความแบบละมุนอ่ะมันจะเป็นความร้อนกับเย็นเจอกันด้านล่างเพราะด้านล่างเป็นนมเย็นจัดนะคะ
อืม ไม่ได้กินนานแล้วอ่ะ คิดถึงอ่ะ สมัยที่ลองทำ signature ทำสูตรอ่ะ กินเยอะมาก พอแบบพอมาเปิดร้านอ่ะ ก็เลยจะกินเป็นแบบลาเต้เอยเมกาโน่เอยอะไรเงี้ยมากกว่า คือเป็นนมพิเศษของทางร้านไง body นมมันจะนวลมากอ่ะ มันจะแน่นกว่านมทั่วไปแล้วก็มันก็จะมีความหอมมัน อันนี้ cold brew ทีรามิสุนะครับ อืม อร่อยอร่อยอร่อย
อืมอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะนี่อร่อยอ่ะ
เหมือนมีใส่ลำลำลงไปนิดนิดนึงอ่ะให้ได้กลิ่นแบบหอมหอมอ่ะ คือ cold brew พอมันสกัดเย็นอ่ะ มันจะไม่ค่อยมีกลิ่นแบบกลิ่นไหม้ของกาแฟ คือมันมันมันเลยกลมกล่อมขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่มันมีความเป็นกาแฟติ่งติ่งอยู่
อืมแต่ว่ามันแบบมันไม่ได้โดดขึ้นมาขนาดนั้นแต่ว่าก็รับรู้ถึงรสกาแฟอยู่
เพราะว่าบางที่ถ้าเป็นแบบกาแฟมากๆเมย์ก็จะแบบคือกินได้ไม่เยอะอ่ะ กินได้ไม่มากนะ มันหิวเลยอ่ะ กินเป็นข้าวเลย อันนี้เป็นเมนูแบบเมนูช่วงช่วงฮาโลวีนแต่ว่าขายดีมากนะคะ แล้วก็จะอยู่ยาวไปถึงคริสต์มาสเพราะว่าเป็นโทนสีแดงไว้แต่ว่าเดี๋ยวจะมีแบบ adapt นิดหน่อยอะไรเงี้ยคือทุกคนที่ได้มากินเนี้ยจะบอกว่าเหมือนได้กินไอติมสตรอเบอรี่ปั่นเมนูขายดีที่สุดของร้านอยากรู้ไหมอะส่งคำถามทางบ้านมา ให้โอกาสคำถามจากทางบ้านเปิดคำถามมาตอนนี้ค่ะ
คอมเมนต์ถามมาเยอะมากว่าแบบว่าเมนูไหนอร่อย เค้กชิ้นไหนอร่อย เค้กแบบไหนอร่อย
เมนูเมนู
เฮ้ยไม่ได้เราเราต้องแนะนำเราต้องแนะนำ
อย่างเงี้ย เมนูขายดีอาจจะเป็นช็อกโกแลตปั่นช็อกโกแลตปั่นคาราเมลปั่นอะไรเงี้ยขายดีส่วนกาแฟที่ขายดีก็จะเป็นของที่ร้าน Signature อะ อีเลฟเว่น เอ เอ็ม Black อันเนี้ยขายดีแล้วก็แบบ
คือทุกคนที่มากินอาจจะบอกว่าแบบอุ้ยอร่อยกินง่ายกาแฟกินง่ายมากอะไรเงี้ย
จริงๆใครไม่กินกาแฟอยากให้มาลองชิมนะคือว่าแบบเมย์เองอ่ะก็อย่างที่บอกว่าตอนทำอ่ะเริ่มจากตอนแบบไม่ได้กินกาแฟเก่งแบบกินแล้วมันอุ้ยมันกินง่ายมันอร่อยมาก
หรือถ้าใครแบบคาเฟอีนไม่ไหวอะไรเงี้ยก็คือ
มีเป็นมัทฉะเป็น อีเลฟเว่น เอ เอ็ม Green อันเนี้ยเป็นแบบมัทฉะคือเลเวลการกินอ่ะอันเนี้ยจะไล่จากเข้มใช่ปะความเข้มของกาแฟอ่ะไปถึงความนัวความแบบความหอมมันของนม แต่ว่าถ้าเป็นมัทฉะจะเริ่มจากความหอมมันของนมไล่ลงไปถึงความเข้มของมัทฉะเค้กจะบอกว่าแล้วแต่วันว่ามีอะไรแต่ว่าเพราะว่าเค้กที่ร้านอะหมดทุกวันเลย แล้วก็เมย์เองส่วนตัวเมย์ชอบเค้กเปรี้ยวๆไงแบบชอบความสดชื่นก็จะชอบพวกเลมอนเค้กเลมอนชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพวกชีสเค้กที่ร้านอะแบบลูกค้าชมเยอะลูกค้าบอกว่ากินง่ายหวานน้อยอะไรเงี้ยอ๋อกินบ่อยสุดคือเค้กคุณชอบกินเค้กคุณมากของที่ร้านแล้วก็กินเฉลี่ยแล้วต่อวันละชิ้นลูกค้าแทบจะไม่ได้กินเพราะว่ากินเอง
น้ำหนัก คำอีกคำถามหนึ่งค่ะพี่เมย์น้ำหนักของพี่เมย์ ตอนนี้
ห้าโล
ห้าโล
ตอนนั้นที่สามโลคือ peak แล้วนะสามโลที่ขึ้นมาเมย์ว่ามัน peak แล้วนะตอนนี้ห้าโลแล้วก็แบบไม่มีทีท่าจะหยุดอะ
ไม่มีทีท่าจะหยุด
น้องน้องน้องชิมอันนี้ให้ก่อนสตออ่ะแล้วน้องบอกมาว่าเหมือนอะไร
อืม
อร่อยปะ
ไอศครีมสตรอเบอรี่ปั่น
อันนี้อร่อย คือมันจะเป็นสตรอเบอรี่ที่แบบมีความหวานหวานเปรี้ยวๆนิดนึงอะไรเงี้ยนมนมด้วยตอนนี้ที่ร้านกำลังเพิ่มเมนูใหม่คือจะบอกมีเมนูใหม่เลยนะ มาลองกันได้ เมนูใหม่ล่าสุดอันเนี้ยขอเบิกคำว่างง ในส่วนของฝั่งฝั่งทีมแบบว่า create เมนูอะ create ทุกวัน
อยากทำมูจิชะได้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 ใครสั่งมูจิชะ
ดิฉัน
คุณหาแบบแหล่งวัตถุดิบ
ดิฉัน
เอ่อฟองน่าจะ
ดิฉันงงแต่ฝ่ายคิดก็คือคิดไม่หยุดล่าสุดก็คือมีเมนูใหม่ที่สำหรับแบบคริสต์มาสคือเนี้ยอร่อยคือมัทฉะเสาวรสตอนแรกที่เขาเสนอมานะคืออยากทำแบบมัทฉะเสาวรสให้ชิมไม่แบบไม่โอแบบไม่เอาไหมแบบมันเข้ากันหรอแบบภาษาอีสานคำว่าบืนรู้จักคำว่าบืนปะ
บืนอะไรบืน
บืนที่จะทำอ่ะฝืนแบบบืนอ่ะแบบ
ฟืนเหรอฟืนเหรออ่า
ลักษณะการเข็นที่มันแบบมันต้องลากมันต้องถูมันต้องแบบมันคลืดค่ะ
คือบืนก็บืนทำออกมาอืม อืม งงป่ะว่าแบบมันเป็นชาเขียวแต่กินเข้าไปมันสดชื่นอ่ะคือลองคิดภาพว่ากินชาเขียวใสๆแล้วก็แบบแล้วก็เป็นชาเขียวแบบผลไม้อ่ะแล้วรู้ป่ะว่าเนี่ยคือเมย์แบบค้านหัวชนฝาเลยนะ
ไม่แบบไม่ให้ทำอย่าทำแบบไม่ต้องทำมันไม่เข้ากันหรอกแบบมันไม่โอเคหรอกแบบไม่โอเคไม่ต้องทำ
มาอีกทีนึงก็คือวุ่นๆอ่ะแบบถือถือรถตัดหญ้าอยู่อ่ะแล้วก็มีคนเอาเนี้ยมาให้แบบยัดใส่ปากแล้วก็กินอ่ะแล้วน้องแล้วแบบนี้ก็แบบอุ้ยอร่อยอ่ะสดชื่นตอนนั้นหิวน้ำเลยประเด็น <laughs> เหนื่อยอยู่หิวน้ำแล้วกินแล้วมันสดชื่นมากเลยอันนี้เดี๋ยวชิมอีกเมนูนึงอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีชูครีม
จริงๆขนมที่ร้านเยอะมากเนาะพี่เนาะแล้วก็ไม่ซ้ำด้วยอ่ะ อืม อืม
รอบที่เรากินกันเนี้ยก็ฮือฮาฮือฮากินกับน้องที่หลังร้านอ่ะอืมอร่อยอร่อยอร่อยครีมอร่อยมากตรงกลางมันมีแบบคัสตาร์ดอยู่อะจะบอกว่าโชคดีมากนะถ้าวันไหนมีชูครีมเพราะว่าหมดเร็วมาก
แล้วก็อีกอันหนึงให้น้องแนะนำก็คือเลมอนเค้ก
ก็นั่นแหละนะทุกคนประมาณนี้คือเมนูที่ร้านเดี๋ยวมีมาใหม่เรื่อยๆเลยนะคะเพราะว่า
เราไม่เคยหยุดคิดทีมคิดของเราและเรา
ชิมทุกวันชิมไม่หยุดนะก็ไว้มากินเรื่อยๆได้นะคะมีเมนู special เรื่อยๆตลอดอยู่แล้วคือเดี๋ยวคอยติดตามแบบเมนูใหม่ๆได้นะคะที่ IG ของร้านก็ได้เพจของร้านก็ได้แล้วก็เดี๋ยวจริงๆไม่รู้ว่าคลิปนี้ปล่อยทันไหมเพราะว่าเดี๋ยวช่วงคริสต์มาสเดี๋ยวมีต้นคริสต์มาสใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวลงใน story ให้ดูเดี๋ยวว่ามีต้นคริสต์มาสสั่งมาแล้วมาแล้วแต่ยังไม่ต่อนะใหญ่มาก
กี่เมตรนะกี่เมตร
สิบฟุตอะ มากินกันได้นะจ๊ะ โปรเจกต์ช่วงคริสต์มาสอ่ะเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าน่าจะมีแบบมีเกี่ยวกับแบบสอยดาวอะไรให้แบบเล่นๆกันกรุบกรุบกริบกริบแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่ต้องทวงนะเพราะว่าอาจอาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จเดี๋ยวว่ากันแต่ว่าคิดไปแล้วว่าเดี๋ยวมี
เป็นซานต้าเหรอ
เป็นซันตี้
เฮ้ย
แต่โทษนะตอนนี้หิวข้าวมากเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน
อืม อันนี้โคบูทีรามิสุนะคะ อร่อยนะพี่เมย์อร่อยเนาะอืมอร่อย
ห้าโล โทษนะตอนนี้หิวข้าวมากเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน แวะมากินข้าวฮะนี่คือกะเพราเนื้อเปื่อยแบบพิเศษเยอะมากมาแล้วฮะอันนี้เครื่องในกับไก่แต่ทำไมพริกเยอะขนาดเนี้ยแล้วก็พริกด้วยกันนะพริกเป็นวัตถุดิบหลัก กินจ้า กลับมาที่ร้านแล้วนะคะวันนี้จะมาทำทีรามิสุเพิ่มอีกนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาไว้วางขายอีก
จะเล่าให้ฟังว่าก่อนอันนี้มีเวอร์ชันทดลองทำทีรามิสุไปแล้วฝึกทำ
ทำเองกินเองเรียบร้อยแล้วอร่อยก็เลยทำขายเลยจ้านี่นะคะกาแฟที่ใช้เป็น cold brew ของที่ร้านเดี๋ยวใช้ชุบกับ Lady Finger ด้วยเลย
เมย์มีเครื่องดื่มให้ชิมทับทิมอีสาน
คือเหมือนที่ร้านอ่ะก็คือกำลังมองหาเหมือนแบบ เครื่องดื่มที่มาจากวัตถุดิบที่หาได้ที่อีสาน ซึ่งมัลเบอรี่อ่ะก็คือเติบโตได้ดีในหน้าหนาวช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงในแถบอีสานด้วยนะคะ อืมเหมือนมันขาดกลิ่นอะไรบางอย่างที่นำอ่ะ รสชาติมันโอเคแล้วแต่มันไม่มีกลิ่นอ่ะ
ลืมผงชูรส
Think I might be over my troubles since you came, came around.
ทุกคนหมดวันแล้วตอนนี้กำลังจะทุ่มครึ่งอ่ะ ก็เก็บร้านเสร็จแล้วแล้วนะคะ แล้วก็ทำขนมเสร็จแล้ว แล้วก็ จะขอปิดคลิปเลยแล้วกันเหนื่อยมากทุกคนหนึ่งวันกับการมา ที่ร้าน ประมาณนี้แหละก็จะประมาณนี้นะคะ ก็แวะมากินได้นะคะ ที่ขอนแก่นนะคะ eleven เอ เอ็ม Cafe and Space นะ มีขนมมากมาย เครื่องดื่มมากมาย มาลองชิมกันได้นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวมีเมนูใหม่ๆเรื่อยๆนะจ๊ะ แล้วก็คริสต์มาสมีต้นไม้ใหญ่มากนะจ๊ะ มาได้นะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Through it all. Oh, I could not fake it, no matter how I tried. Ooh, you cured my